การเตรียมโรงพยาบาลสนาม ตอนนี้นะครับที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีการรับผู้ป่วยในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเข้ารับการรักษาตามบ้านเกิดครับ แต่ละจังหวัดก็มีการทำโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม อย่างที่จังหวัดนครสวรรค์ครับณตอนนี้เขามีการจัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการเตรียมสร้างโรงพยาบาลสนามพุทธอุทยานนครสวรรค์นะครับใต้องค์พระใหญ่รองรับได้ สี่ร้อย เตียง จะเปิดบริการในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ครับ นายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการพิจารณามาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจากการประชุมครั้งที่ผ่านมาครับได้มีการมอบหมายภารกิจจัดตั้งโรงพยาบาลสนามพุทธอุทยานนครสวรรค์ใต้องค์ฐานพระนะครับซึ่งจะสามารถรองรับได้ สี่ร้อย เตียงในการประชุมครั้งนี้ได้แจ้งความก้าวหน้าในการดำเนินการโดยมีการแบ่งงานเป็นสี่ด้านได้แก่การจัดเตรียมสถานที่การจัดหาเตียงที่นอนชุดแรกรับระบบด้านการสื่อสารไฟฟ้าและการรักษาความปลอดภัยซึ่งสถานที่แห่งนี้จะมีผู้เข้าพักอาศัยเป็นจำนวนมากจึงต้องมีการเตรียมพร้อมรองรับในด้านของห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องสุขาให้เพียงพอ ต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับและก็จัดสร้างห้องน้ำเพิ่มเติมด้านนอกอาคารคาดว่าจะแล้วเสร็จทุกด้านพร้อมส่งมอบให้สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเข้าดำเนินการรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ในวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
นอกจากนั้นได้มีการรายงานข้อมูลการกักตัวค่ะ ซึ่งในจังหวัดนครสวรรค์มีจำนวน สิบหก แห่ง ปัจจุบันมีประชาชนให้บริการจำนวน สี่สิบเอ็ด คน และผลการตั้งด่านตรวจคัดกรองนะคะ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา มีการสุ่มเรียกตรวจจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยหนึ่ง คน เป็นผู้เดินทางกลับมาจากจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและและเข้มงวดจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คนค่ะ โดยมีผู้แจ้งความจำนงนะคะ เข้าพักในรักษาแล้วด้วยค่ะ
ครับโดยก่อนหน้านี้นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเขาก็มีการจัดสร้างโรงพยาบาลสนามไว้สองสถานที่และ
ค่ะ
ก็คือที่แรกเลยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยก็เป็นที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ไปที่พื้นที่ของอบจจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่บริเวณบึงบรเพชรและครั้งนี้เนี่ยก็มาใต้องค์ฐานพระถ้าเกิดใครที่เคยไปทางไปบึงบรเพชรนะครับทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยจะเห็นพระใหญ่สีทองทองนะฮะใต้ฐานเนี่ยสามารถทำโรงพยาบาลสนามรองรับได้ถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อย เตียงซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบริเวณนั้นเขามีแคมป์คนงานที่กำลังจัดสร้าง
ค่ะ
ทางด้านมหาวิทยาลัยอยู่และก็มีการติดเชื้อด้วย
อืม
นะครับอ่ะก็คาดว่าอีก สี่ร้อย เตียงที่จะสร้างขึ้นมาสามารถจะรองรับผู้ป่วยที่จะกลับมารักษาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ได้นะครับ